ตอนนี้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยกำลังเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวเราเลยนะครับ และแน่นอนว่าห้องเรียนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับ ล่าสุดเนี่ย UNESCO เพิ่งเปิดตัวกรอบการทำงานระดับโลกฉบับแรกเลยนะครับ เพื่อเตรียมคุณครูให้พร้อมรับมือกับยุค AI เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปพร้อมๆกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อยากให้ลองทายกันดูเล่นๆนะครับว่าในปี 2022 เนี่ยมีกี่ประเทศทั่วโลกครับที่มีกรอบการฝึกอบรมเรื่อง AI สำหรับคุณครู คำตอบอาจจะน่าตกใจนิดหน่อยนะครับ มีแค่ 7 ประเทศเท่านั้นเองครับ ใช่ครับ 7 ประเทศ นี่คือช่องว่างที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องรีบจัดการโดยด่วนที่สุดเลยครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะไล่เรียงกันไปตั้งแต่ต้นตอของปัญหาก่อนเลย ว่าช่องว่างทางการศึกษานี้มันเร่งด่วนยังไง ไปจนถึงแผนของ UNESCO ที่เน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง จากนั้นเราจะไปเจาะลึกสมรรถนะหลัก5ด้านว่ามีอะไรบ้าง พร้อมกับระดับความเชี่ยวชาญ 3 ขั้น และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าว่าทั้งหมดนี้จะถูกนำไปปรับใช้ในห้องเรียนจริงได้ยังไงครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าเจ้า AI เนี่ยมันเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือว่าความท้าทายอะไรใหม่ๆ ให้กับแวดวงการศึกษาบ้าง โอ้โห สไลด์นี้น่าสนใจมากเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า AI เนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดา แต่มันกลายเป็นเหมือนผู้เล่นคนใหม่ในห้องเรียนไปแล้วครับ คือจากเดิมที่เรามีความสัมพันธ์แบบ 2 ทาง คือครูกับนักเรียน ตอนนี้มันกลายเป็นความสัมพันธ์แบบ 3 ทางไปแล้วครับ มีครู มี AI แล้วก็นักเรียน ซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดที่สร้างความท้าทายใหม่ ๆ ขึ้นมา และนี่คือคำพูดจาก UNESCO ที่ตอกย้ำถึงความเร่งด่วนของเรื่องนี้เลยครับ เขาบอกว่าครูจำเป็นต้องได้รับการเสริมสร้างศักยภาพอย่างเร่งด่วน เพื่อให้เข้าใจมิติทางเทคนิค จริยธรรม และการสอนของ AI ได้ดียิ่งขึ้น คำพูดนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าเราต้องการแนวทางที่เป็นระบบเพื่อรับมือกับเรื่องนี้ และนี่ก็คือคำตอบจาก UNESCO ครับ นั่นก็คือกรอบสมรรถนะด้าน AI สำหรับครู หรือที่เรียกสั้นๆว่า AICFT ซึ่งเปรียบเสมือนแผนที่นำทางระดับโลกฉบับแรกเลยครับ ที่ออกมาเพื่อจัดการกับช่องว่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้โดยตรง หัวใจหลักของกรอบการทำงานนี้เนี่ยตั้งอยู่บนหลักการที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลาง การปกป้องสิทธิของคุณครู แล้วก็ต้องทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ พร้อมกับส่งเสริมการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเสริมศักยภาพของคุณครูนะครับ ไม่ใช่เพื่อมาแทนที่คุณครู เอาละครับ ทีนี้เรามาเปิดดูข้างในกรอบการทำงานนี้กันดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วครูจำเป็นต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกจัดเป็นหมวดหมู่ไว้เป็นองค์ความรู้และทักษะที่จำเป็น 5 ด้านด้วยกันครับ สไลด์นี้ให้ภาพรวมโครงสร้างทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ ลองดูนะครับ ในแนวตั้งเนี่ยเราจะเห็น 5 ด้านหลักที่เป็นสมรรถนะสำคัญ ส่วนในแนวนอนก็คือระดับความเชี่ยวชาญ 3 ขั้น นี่คือภาพรวมทั้งหมดก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดในแต่ละส่วนกันครับ
สำหรับสมรรถนะหลัก 5 ด้านที่ว่านะครับก็จะประกอบไปด้วย 1 คือ กรอบความคิดที่ต้องเน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง 2 คือเรื่องจริยธรรมในการใช้ AI 3 คือความรู้พื้นฐานและการประยุกต์ใช้ 4 คือเรื่องการสอนที่นำ AI เข้ามาใช้ และสุดท้ายข้อที่ 5 คือ การใช้ AI เพื่อพัฒนาวิชาชีพของครูเอง จะเห็นว่ามันครอบคลุมตั้งแต่แนวคิดไปจนถึงการลงมือปฏิบัติจริงเลยทีเดียวครับ
เอาละครับ มาดูกันต่อในมิติที่ 2 ของกรอบการทำงานนี้นะครับ นั่นก็คือเส้นทางการพัฒนาของคุณครู ซึ่ง UNESCO แบ่งออกเป็น 3 ระดับ เพื่อให้เราเห็นภาพการเติบโตที่ชัดเจนขึ้นครับ
ระดับแรกสุดเลยนะครับ เรียกว่า acquire หรือก็คือการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน เปรียบไปก็เหมือนการปูพื้นฐานให้แน่นเลยครับ เป้าหมายหลักก็คือสร้างความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับ AI ให้กับคุณครูทุกคน โดยจะเน้นไปที่การตระหนักรู้ก่อนว่าเทคโนโลยีนี้มันมีทั้งประโยชน์และก็มีความเสี่ยงนะ
พอพื้นฐานแน่นแล้วก็ขยับมาที่ระดับที่ 2 ครับ Deepen หรือการลงลึกในรายละเอียด ในขั้นนี้เนี่ยคุณครูจะก้าวจากการเป็นแค่ผู้รับรู้ ไปสู่การเป็นผู้ลงมือทำที่สามารถนำ AI มาผสมผสานเข้ากับกลยุทธ์การสอนของตัวเอง ได้อย่างจริงจังและมีความหมายมากขึ้นครับ และระดับสูงสุดก็คือ Create หรือการสร้างสรรค์ครับ นี่คือระดับของผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ใช้ AI เป็น แต่สามารถปรับแต่งหรือสำรวจวิธีการใช้งานในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อพลิกโฉมการเรียนการสอนได้อย่างแท้จริงเลย
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วกรอบการทำงานที่ว่ามาทั้งหมดนี้ จะถูกนำไปปรับใช้ในทางปฏิบัติได้ยังไง เรามาดูในส่วนสุดท้ายกันครับ
คือต้องบอกว่ากรอบการทำงานนี้ไม่ได้เป็นกฎที่ตายตัวนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับชุดเครื่องมือที่ยืดหยุ่นมากๆ เพื่อให้ผู้กำหนดนโยบายในแต่ละประเทศเนี่ยนำไปพัฒนาหลักสูตรระดับชาติ หรือให้สถาบันต่างๆ ใช้จัดโปรแกรมอบรมครู หรือแม้กระทั่งใช้ออกแบบเกณฑ์การประเมินผล ให้เข้ากับบริบทของตัวเองได้เลยครับ ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุด หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็คือ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เอกสารที่ทำออกมาสวยๆนะครับ แต่มันคือตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ในห้องเรียนทั่วโลก เป้าหมายก็คือการเปลี่ยนพิมพ์เขียวระดับโลก ให้กลายเป็นการลงมือทำในระดับท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้คุณครูทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกก็ตามครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า กรอบการทำงานนี้ จะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การเสริมพลังให้ครูได้อย่างแท้จริง หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ก้าวแรก ในการแข่งขันกับเทคโนโลยีที่ดูเหมือนว่าจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดกันแน่